เริ่มต้นกันที่กิจกรรมเนื่องในวันสุนทรภู่กันก่อนนะครับคุณวัชราพรนะครับซึ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับรวมถึงโรงเรียนต่างๆในพื้นที่หลายๆพื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็มีการจัดงานแล้วก็ให้ความสำคัญกับวันนี้มากเหมือนกัน
ดีค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ครับ
เพราะว่าท่านถือว่าเป็นกวีเอกนอกจากของไทยแล้วยังของโลกอีกด้วยนะคะ
ใช่นะครับผมก็มีผลงานให้เห็นกันเยอะเลยนะครับซึ่งที่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเนี่ยเขาก็จัดยิ่งใหญ่กันทุกปีเลยนะครับปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับมีทั้งการแสดงแล้วก็
ค่ะ เยอะแยะมากมาย ค่ะ
มีทั้งการประกวดแต่งกลอนนะครับซึ่งสาขาวิชาภาษาไทยมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตครับก็ได้จัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติสุนทรภู่ครับซึ่งถือว่าเป็นมหากวีแห่งรัตนโกสินทร์
ค่ะ ค่ะ
ที่หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตนะครับก็จะเห็นว่าโอ้โหมีผู้มาร่วมงานเยอะเลยทีเดียวนะครับที่เห็นบนเวทีเนี่ยก็จะเป็นการแสดงนะครับเนื่องในวันสุนทรภู่ครับซึ่งงานนี้นะครับท่านรองศาสตราจารย์
อืม โอ้โหดูท่าน้อง
ดร.ประภากาหยีครับ
ค่ะ
อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตก็ให้เกียรติเป็นประธานในการจัดงานครั้งนี้นะครับซึ่งประจำปี
ค่ะ ค่ะ
2555 วันสุนทรภู่นะครับจัดยิ่งใหญ่นักเรียนในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับก็มาเข้าร่วมในงานครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะซึ่งในงานนี้นะคะก็กิจกรรมเยอะมากเลยนะคะ อย่างเช่นพิธีบูชาครูกลอนสุนทรภู่
ครับ
แล้วก็มีการแสดงเปิดงานโดยสาขาวิชาศิลปะการแสดงนะคะการแข่งขันอ่านทำนองเสนาะระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
ครับ
มีการแข่งขันตอบคำถามคู่ซ่าท้าประชันวันสุนทรภู่นะคะ และชอบอันนี้มากเลยค่ะ การประกวดแฟนซี พระอภัยชวนคนไทยหลบสึนามิ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเยอะมากเลยค่ะ
แนวคิดดีมากนะครับใครที่อยู่ในงานเนี่ยได้ชมการแสดงนี้ต้องชมเลยนะเพราะว่าเป็นเด็กการแสดงของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต
ดีมากค่ะ เก่งมากๆค่ะ
ฝีมือการแสดงสนุกแล้วก็การแสดงน่าดูมากๆเลยนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการจัดนิทรรศการนะครับเกี่ยวกับชีวประวัติของท่านสุนทรภู่นะครับรวมถึงมีการประกวดแต่งคำประพันธ์นะครับซึ่งกิจกรรมเหล่านี้ครับก็ถือว่าเป็นการปลุกจิตสำนึกนะครับให้ตระหนักถึงคุณค่าของบุคคลสำคัญที่ได้สร้างคุณงามความดีไว้นะครับรวมถึงส่งเสริมในด้านของศิลปะวัฒนธรรมไทยที่ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญกันด้วยครับ
ค่ะ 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 มาดูชีวประวัติของท่านสุนทรภู่กันสักนิดหนึ่งนะคะสุนทรภู่กวีสำคัญสมัยต้นรัตนโกสินทร์เกิดวันจันทร์เดือน
ครับ
8 ขึ้น 1 ค่ำปีมะเมียจุลศักราช
ครับ
1148 หรือว่าตรงกับวันที่ 26 มิถุนายน 2329 เวลา 8 นาฬิกานะคะ
ครับ
ตรงกับสมัยรัชกาลที่ 1 แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ รัฐบาลไทยโดยคณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติกระทรวงศึกษาธิการรวมทั้งยูเนสโก
ครับ
ก็ได้มีการประกาศยกย่องเชิดชูเกียรติสุนทรภู่ให้เป็นบุคคลผู้มีผลงานดีเด่นทางวัฒนธรรมระดับโลกเลยนะคะคุณปณทัศน์
ครับยูเนสโกรับรองเลยครับ
ใช่ค่ะในวาระครบรอบ 200 ปีเกิดเมื่อวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2529 นะคะ
ครับผมต่อมาปี
ค่ะ
2530 ครับก็ได้มีการจัดตั้งสถาบันสุนทรภู่ขึ้นนะครับเพื่อสนับสนุนการจัดกิจกรรมเกี่ยวกับการรำลึกนะครับชีวิตผลงานของท่านสุนทรภู่แล้วก็รัฐบาลเนี่ยก็ได้กำหนดนะครับให้วันที่
ค่ะ
26 มิถุนายนของทุกปีเป็นวันสุนทรภู่นะครับแล้วก็มีการจัดกิจกรรมในสถาบันต่างๆนะครับหรือว่าในพิพิธภัณฑ์สุนทรภู่ที่วัดเทพธิดารามนะครับที่จังหวัดระยองนะครับแล้วก็ทุกๆพื้นที่โดยทั่วไปครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งท่านก็ได้รับการยกย่องนะคะว่าให้เป็นมหากวีแห่งรัตนโกสินทร์หรือว่าเชคสเปียร์แห่งประเทศไทยจากยูเนสโกด้วย
นะครับก็เป็นกวีเอกของไทยที่คนไทยมีความภาคภูมิใจเหลือเกินครับ
มากๆเลยนะคะ